ฝนตกค่ะ ฝนตกริน บ่แม่นน้อยสิพามาเบิ่งบัวยามมื้อเช้า บ่เช้าดอกค่ะ สายแล้ว แต่ว่าฝนตก กล้องแม่น้อยบ่ดีปานใดค่ะ มันอาจสิบ่ชัด แต่ว่าอันของจริงอะสวยสวยพี่น้อง สีกลีบบัว แบบงามเลยค่ะ น้องชายว่าอันเจ้าคือบ่ลงไปเอาสายบัวมาแกงแหน่ว่าซั่น หรือเอามายำมาหยังอะนะ มันต้องมีเรือน้อยเนาะ มันต้องมีเรือน้อย ลงเรือน้อยลอยวน พุ้นแฮ่งงามคักเด้ค่ะ บ่งามแต่ดอกบัวเด้พี่น้อง หญ้าก็เขียวเขียว เมื่อคืนนี่แม่น้อยว่าฝนตกแฮง แต่ว่าดีบ่มีลมค่ะ ตกแฮงแล้วตกนานพร้อม หญ้า มาเบิ่งน้ำให้หลานชายค่ะ เพราะว่ามันเคยตกนะคะ ตกแบบนี้ล่ะ ตกบ่เซา บัดนี้น้ำล้น น้ำล้นหนองสา แบบล้นไฮ่นาลงห้วยพุ้นค่ะ ห้วยอยู่ฝั่งพุ้น สิเต็มไฮ่นาบ่ เต็มของเราอยู่เด้พี่น้อง เนี่ย มันสิล้นมาหม่องนี้ มันแฮงส่ำใดปีก่อนเนี่ย บ่แม่นปีที่แล้วนะคะ อันปีที่แบบ หลังจากแม่น้อยปลูกเทิงคันแทนาแล้วเนาะ มันตกหลายมื้อ บัดนี้ตอนนั้นมันกลางเว็นนะคะ แม่น้อยก็ตากผ้าอยู่เทิงบ้าน ก็ว่าเสียงหยังมันคือเออเออเออ คือจั่งเสียงน้ำตกเนี่ย ที่ไหนได้น้ำมันบ่ามาจากข้างบนค่ะ บัดนี้มันมาลงหนองสาแม่น้อยนี่ล่ะ ลวดแก่งเลยค่ะ แบบขาวโพลน บ่เห็นฮอดคันแทนา แต่ว่าปีนี้ตกอยู่ แต่ว่าบ่แฮงคือปีก่อนนี่ค่ะ อันฮิมหนองสานี่แม่นสักทองนะคะ แต่ว่าอยู่คันแทนาที่ปลูกผสมกันน่ะ บ่ค่อยงามนะคะ เหมือนมีเพลี้ย เหมือนมีหนอนเจาะลำมัน แล้วก็หัก แต่ว่าอยู่หม่องนี้ผัดได้การแหน่อยู่ อยู่คันแทนาส่วนมากสิงามๆ น่ะ ที่แม่น้อยเห็นคักๆ เนาะ สิเป็นพะยูงค่ะ พะยูงประดู่ป่าจั่งซี้นะคะ แล้วก็ยางนา หน่อไม้ บ่มีหมู่กินก็บ่แซ่บเด้ค่ะ แกงแล้วหม้อใหญ่ๆ ต้องมีหมู่กินนำ ฮ้อนๆ ซด กับข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ คันกินผู้เดียวนี่มันสิบ่แซ่บโลด อิหยังก็ได้ พุ้นล่ะ หญ้าก็งาม พอมันฝนตกอะ ก็อยากลงมาเด้ อยากมาเบิ่งต้นไม้ อยากมาเบิ่งข้าว พุ้น ฝั่งพุ้นของยายก็งามคือกัน ลาวดำเอาค่ะ อันนี้หลานชายหว่าน หม่องใดมันบ่เกิด กะมาสาม เพิ่นมาสามกับลูกไผ่ค่ะ ข้างใน ข้างในคันแทนาค่ะ เอางั้นแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ